ในโลกของการบินทางทหารเฮลิคอปเตอร์ถือเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่สามารถตอบสนองภารกิจที่หลากหลาย ตั้งแต่การลำเลียงทหารการกู้ภัยการดับเพลิงไปจนถึงการสอดแนมและหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่ได้รับความไว้วางใจมากที่สุดทั่วโลก ก็คือ Bell สี่ร้อยสิบสอง โดยเฉพาะในรุ่นที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาอย่าง Bell สี่ร้อยสิบสองถึงห้า ซึ่งเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีความสามารถสูง ครอบคลุมการใช้งานทุกด้านและมีบทบาทสำคัญทั้งในภาคทหารและพลเรือนทั่วโลก Bell สี่ร้อยสิบสองถึงห้า คือรุ่นพัฒนาต่อยอดจาก Bell ยู เอช หนึ่ง ฮูอีในตำนานซึ่งถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในสงครามเวียดนาม รุ่น สี่ร้อยสิบสอง ได้มีการเปลี่ยนแปลงจากระบบโรเตอร์แบบ สอง ใบพัดเป็น สี่ ใบพัด ซึ่งช่วยลดแรงสั่นสะเทือนขณะบิน เพิ่มเสถียรภาพ และทำให้การควบคุมเฮลิคอปเตอร์แม่นยำมากยิ่งขึ้น Bell สี่ร้อยสิบสองถึงห้า ยังติดตั้งเครื่องยนต์คู่ Pratt and Whitney พี ที หก ที สาม ดี ที่ให้กำลังขับสูงช่วยให้สามารถบินได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกภูมิประเทศ รวมถึงในพื้นที่ภูเขาหรืออุณหภูมิสูง ความเร็วในการบินเดินทางของ Bell สี่ร้อยสิบสองถึงห้า อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ นอต หรือราวๆ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะปฏิบัติการอยู่ที่ประมาณ หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับน้ำหนักบรรทุกและสภาพอากาศ มีเพดานบินสูงสุดที่เกินกว่า สองหมื่น ฟุต ซึ่งเหมาะสำหรับปฏิบัติการในพื้นที่ที่อากาศเบาบางหรือห่างไกล ความสามารถในการบินได้สูงและไกลทำให้เฮลิคอปเตอร์ลำนี้เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับภารกิจที่ต้องการความยืดหยุ่นและความคล่องตัว ห้องโดยสารของ Bell สี่ร้อยสิบสองถึงห้า กว้างขวางและสามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลายรูปแบบ สามารถบรรทุกผู้โดยสารได้มากถึง สิบสาม คน หรือสามารถดัดแปลงเป็นเครื่องบินพยาบาลเคลื่อนที่ ติดตั้งเปลพยาบาลและอุปกรณ์ช่วยชีวิตได้อย่างครบครัน นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งรอกช่วยชีวิต กล้องตรวจการอุปกรณ์ดับเพลิงและอุปกรณ์ขนส่งสัมภาระได้อีกด้วย ประตูเลื่อนทั้งสองฝั่งช่วยให้การขึ้นลงเครื่องทำได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในสถานการณ์ฉุกเฉิน Bell สี่ร้อยสิบสองถึงห้า ยังถูกออกแบบมาเพื่อการบำรุงรักษาที่สะดวก ด้วยโครงสร้างที่เรียบง่ายอะไหล่หาได้ง่าย และระบบตรวจสอบที่สามารถแจ้งเตือนข้อผิดพลาดได้ทันที ทีมช่างสามารถทำงานได้แม้ในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำคัญสำหรับภารกิจในภูมิประเทศที่เข้าถึงยากหรือในสถานการณ์ที่เวลามีความสำคัญ เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ไม่ได้มีดีแค่ในแง่ของเทคนิค แต่ยังได้รับความไว้วางใจจากประเทศต่างๆทั่วโลกในประเทศไทย Bell สี่ร้อยสิบสอง ถูกใช้งานโดยกองทัพบกไทยและหน่วยงานด้านความมั่นคงอีกหลายหน่วย รวมถึงภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม การดับไฟป่าในภาคเหนือและการค้นหาและกู้ภัยในภูเขาประเทศอื่นๆ เช่นญี่ปุ่น แคนาดา ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ก็ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์ใช้งาน Bell สี่ร้อยสิบสองถึงห้า ในหลายบทบาททั้งภารกิจทหารภารกิจพลเรือนและการบังคับใช้กฎหมาย หนึ่งในจุดเด่นที่สุดของ Bell สี่ร้อยสิบสองถึงห้า คือความยืดหยุ่นในการติดตั้งอุปกรณ์เสริม ผู้ใช้งานสามารถเลือกติดตั้งระบบเรดาร์ตรวจอากาศ กล้องอินฟราเรด ระบบสื่อสารดาวเทียม ระบบนำทางแบบ จี พี เอส หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้ตามภารกิจ ด้วยโครงสร้างที่เปิดกว้างและระบบไฟฟ้าที่รองรับการอัปเกรด เฮลิคอปเตอร์ลำนี้สามารถปรับให้เข้ากับยุคสมัยและเทคโนโลยีใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่อง แม้ว่ามันจะไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์ที่ทันสมัยที่สุดในโลก และไม่ได้มีเทคโนโลยีล้ำยุคอย่างระบบบินอัตโนมัติเต็มรูปแบบหรือเทคโนโลยีล่องหนแบบเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ แต่ Bell สี่ร้อยสิบสองถึงห้า ก็ไม่เคยพยายามเป็นเช่นนั้นจุดแข็งของมันอยู่ที่ความทนทาน ความเชื่อถือได้และต้นทุนการใช้งานที่คุ้มค่าเป็นเครื่องที่ทำงานได้จริง ในสถานการณ์ที่จริง และนี่คือสิ่งที่ผู้ใช้งานทั่วโลกให้ความไว้วางใจ ด้านความปลอดภัย Bell สี่ร้อยสิบสองถึงห้า มาพร้อมกับระบบเครื่องยนต์คู่ซึ่งหากเครื่องยนต์ข้างใดข้างหนึ่งมีปัญหา ยังสามารถใช้เครื่องยนต์อีกข้างเพื่อควบคุมเครื่องให้ลงจอดอย่างปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีระบบดูดซับแรงกระแทกในช่วงลงจอด และสามารถติดตั้งเกราะเสริมในกรณีที่ต้องใช้งานในพื้นที่เสี่ยงภัย อีกหนึ่งจุดที่มักถูกมองข้ามคือความสามารถในการบินในสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย Bell สี่ร้อยสิบสองถึงห้า รองรับการบินแบบ ไอ เอฟ อาร์ หรือการบินตามเครื่องมือทำให้สามารถบินได้แม้ในสภาพหมอกลง ฝนตกหนักหรือในเวลากลางคืนด้วยระบบควบคุมที่แม่นยำนักบินสามารถทำภารกิจได้โดยไม่เสี่ยงอันตรายจากสภาพแวดล้อม ในแง่ของต้นทุนการใช้งาน Bell สี่ร้อยสิบสองถึงห้า ถือว่ามีความสมดุลระหว่างประสิทธิภาพและค่าใช้จ่าย โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับเฮลิคอปเตอร์ขนาดกลางรุ่นอื่น ๆ ที่มีเทคโนโลยีสูงแต่ดูแลรักษายาก การที่ Bell สี่ร้อยสิบสองถึงห้า สามารถใช้งานได้นานมีอะไหล่รองรับและซ่อมบำรุงได้ง่ายทำให้มันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับประเทศที่มีงบประมาณจำกัด แต่ต้องการเครื่องมือที่มีคุณภาพ สุดท้ายนี้ Bell สี่ร้อยสิบสองถึงห้า อาจไม่ใช่เครื่องบินที่โดดเด่นบนหน้าสื่อ หรือได้รับการกล่าวถึงบ่อยในข่าวเกี่ยวกับเทคโนโลยีการรบ แต่ในสนามปฏิบัติจริงมันคือกำลังหลักที่แบกรับภารกิจหลากหลายทั้งในยามสงบและยามวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นการช่วยชีวิตคนในน้ำท่วม การดับไฟในป่าการเคลื่อนย้ายทหารไปยังพื้นที่ห่างไกล หรือแม้แต่การนำทีมค้นหาผู้สูญหายในป่า เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ทำหน้าที่อย่างเงียบๆแต่ทรงพลัง ที่ Bangkok Battletech เราเชื่อว่าเครื่องบินอย่าง Bell สี่ร้อยสิบสองถึงห้า ควรได้รับการยกย่องในฐานะนักรบแนวหน้าเงียบ ที่พิสูจน์ตัวเองด้วยการทำงานจริง ไม่ใช่ด้วยสเปคบนกระดาษขอบคุณที่รับชมหากคุณชื่นชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน แล้วพบกันใหม่กับอากาศยานลำถัดไป ที่จะพาคุณไปรู้จักทุกมุมของโลกการบิน ที่นี่ Bangkok Battletech